กดสมัครสมาชิกสนับสนุนช่องช็อกบอลระดับน้องช็อกเริ่มต้นเพียงเดือนละสามสิบห้าบาทและยังมีระดับพี่ช็อกแปดสิบบาทกับระดับคุณช็อกสามร้อยบาทคุณจะมีป้ายหน้าชื่อสุดเฟี้ยวไม่เหมือนใครเวลาคอมเมนต์หรือตอนแชทสดและยังมีสติ๊กเกอร์ของช่องให้ใช้อีกด้วยนะครับและยังไม่หมดนะครับผมตอนนี้ YouTube เปิดระบบสนับสนุนแบบ Super Chat และ Super Thanks แล้วนะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโดยตรงมาเป็นครอบครัวช็อกบอลกันเยอะนะครับ เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับอยู่ช็อกบอลกับเกม Poke Saga นะครับผมคลิปนี้นะครับเปดีผู้เล่นทางบ้านนะครับที่ฝากมาให้ผมแนะนำเกี่ยวกับการเพิ่มพลังนะครับผมเพราะว่าเขาบอกว่าพลังขึ้นน้อยมากนะครับเท่าที่ผมเช็คดูนะครับที่เห็นแบบจะๆเลยในดีเนี้ยมีสองจุดที่ผมจะแนะนำให้ทำนะครับคือผมคิดว่าในส่วนการเลี้ยงดูตรงเนี้ยเขาน่าจะรู้หมดแล้วว่าควรทำอะไรยังไงบ้างนะครับผมเพราะว่าเท่าที่ผมเช็คดูเนี่ยในหลายๆอย่างเนี่ยเขาก็อัพมาเยอะอยู่นะแบบคือมีแต้มก็อัพอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมเนี่ยพรสวรรค์เนี่ยอัพเต็มไปแล้วนะนะครับผมเนี่ยอัพมาจนหน้านี้แล้วผมคิดว่าในส่วนนี้เขาน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับดูดิสร้อยมือแซด สี่เส้นน่ะนะครับผมแค่ยังไม่เลื่อนขั้นเฉยๆนะครับไม่เป็นไรรอกิจกรรมมาค่อยว่ากันนะครับเพชรมี หมื่นห้าพัน เนาะก็ทีมที่ใช้นะครับเป็นทีมผสมโปเกมอนโอเคนะเดี๋ยวผมจะบอกที่หลังนะสำหรับสองอย่างที่ผมจะแนะนำให้ทำนะเพราะว่าผมเข้าไปดูมาแล้วว่าเอ่อเขาไม่ค่อยได้เข้าไปทำอันดับ ไอ ดี นี้นะครับอยู่อันดับ ยี่สิบเอ็ด พลังหกล้านสองนะครับถือว่าอันดับไม่แย่นะสำหรับ วี ศูนย์ นะครับเวลเก้าสิบคนที่อยู่อันดับสูงๆเนี่ยไม่แน่ใจว่าเขาใช้ทีมอะไรกันบ้างแต่ว่าพลังเขาเยอะกว่าเรานะแปดล้านห้าอย่างเงี้ยหกล้านสองแต่อาจจะเป็นทีมที่แข็งแกร่งกว่าเราแปดล้านแปดล้านส่วนมากเนี่ยจะแปดล้านขึ้นไปหมดเลยนะครับสิ่งที่ ไอ ดี เนี้ยยังขาดไปเลยมากๆนะครับก็คือการกดใบแม็กอย่างแรกพูดเลยละกันสำหรับการกดใบแม็กนะครับผมในมุมมองผมนะควรกดได้เยอะกว่านี้นะครับสำหรับตัวหลักสามตัวยูโนวานะครับผมคือ damage เนี่ยกดไปแค่หนึ่งร้อยกับแปดสิบเองนะครับแล้วก็ speed หนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะครับในส่วนของโซลามิลาดนะครับผมเนี่ยดูดิกดน้อยมากนะเนี่ยโฮโอ สำหรับสามตัวหลักกดน้อยมากนะครับผมถามว่าเพราะอะไรเดี๋ยวผมจะให้ดูเขามากดให้ตัวอื่นด้วย อ่ะ โซลาร์ตัวนี้สรุปไม่รู้ว่าเขาจะเล่นไหมนะครับไม่รู้เขาจะเอามาใส่แทนตัวอะไรหรือเปล่านะครับแต่ว่าเขากด speed ไปให้หนึ่งร้อยห้าสิบห้า การ์ดอนใต้ดินสี่สิบแปดกับสามสิบหกสลับ damage กับ speed ลูเกียนี่ damage หกสิบ speed แปดสิบ อ่ะยักษ์เขียวอ่ะ speed แปดสิบพาวเกียอันนี้ไม่ได้กดเซเลบี้อ่ะเก้าสิบกับยี่สิบอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นการกดเพื่อที่จะใช้ช่วงแรกๆหรือเปล่านะนะครับผมอ่ะแบ่งมาสามสิบอันนี้แบ่งมาหนึ่งร้อยอันนี้ไม่ได้กดนะครับผมอ่ะอันนี้สามสิบอาจจะกดช่วงแรกนะครับเวลาใช้เล่นช่วงแรกอะเนาะนะครับอันนี้กดไปยี่สิบกับสามสิบนะครับผมเขาจะเอามากดให้ตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัวหลักซะเยอะนะครับผมผมมองว่าไม่ว่าจะเป็นแค่ห้าสิบ หกสิบเนี่ยมันก็สำคัญเหมือนกันอันนี้คือส่วนที่สำคัญมากๆนะครับที่ผมไม่อยากจะให้ผู้เล่นคนไหนเลยนะครับเอาไปอัพพร่ำเพรื่อ นะครับผมเพราะว่าถ้าเราเอาอัพแค่ตัวหลักอ่ะมันจะทำให้ตัวหลักเราเก่งกว่านะครับเพราะว่ามันเป็นการอัพค่า status ตรงนั้นโดยตรงนะครับอันนี้มันสำคัญมากๆสำหรับผมนะครับผมก็เลยอยากให้อัพแค่ตัวหลักเท่านั้นนะครับเนี่ย defense ไม่มีเลย เอช พี ไม่มีเลยคือมันเลยทำให้อ่าโปเกมอนเราด้อยอันนี้คืออย่างแรกนะครับสำหรับใบแม็กแล้วก็สายฟ้านะครับผมเน้นกดแค่สามตัวหลักไปก่อนนะครับอย่ากดให้เยอะขนาดนี้คือเฉลี่ยคือไปหลายตัวมากจริงๆนะแคลกานี่กด speed ไปถึงหนึ่งร้อยนะนะครับผมแล้วอีกหนึ่งอย่างอย่างที่สองที่ผมอยากจะให้เจ้าของ ไอ ดี ไปทำนะครับผมที่ผมเห็นว่าเขาไม่ค่อยได้เข้าไปทำเลยนะครับก็คือในส่วนของ relic โบราณนะครับเนี่ยเขาอยู่ชั้น บี สิบสี่ คิดว่าวันนี้เขาน่าจะเพิ่งทำมานะครับเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผมเข้ามาดูก่อนหน้านี้น่าจะอยู่ที่ชั้น บี สาม หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ผมคิดว่าเวลเก้าสิบคือมันน้อยเกินไปเว้ยยกตัวอย่างอย่าง ไอ ดี เอ็น โซ ผมเนี่ยเวลเก้าสิบแปดผมมาถึงชั้นประมาณร้อยกว่าแล้วอะขนาดผมเล่นบ้างไม่เล่นบ้างผมก็มาอยู่ชั้นร้อยกว่าเออนะครับแต่ว่าอันเนี้ยคือมันน้อยเกินไปสำหรับเวลเก้าสิบเว้ยนะครับผมแล้วดูดิเขาไม่ได้ปลดเลยนะคะแนนความผูกพันช่องสองเนี่ยสามตัวหลักไม่ได้ปลดสักตัวนะครับนี่คืออีกส่วนหนึ่งสำคัญที่ทำให้โปเกมอนของเราเนี่ยพลังเพิ่มขึ้นเยอะคืออาจจะไม่มากขนาดนั้นแต่ว่าผมมองว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้โปเกมอนของเราพลังเพิ่มขึ้นเยอะขนาดอันเนี้ยที่เอาไว้ปลดเนี่ยเขามีอยู่แค่นี้เองในส่วนของที่อัพเนี่ยมีอยู่แค่นี้เองคนดูนะครับผมและให้ดูแต้ม relic เนี่ยเขามีอยู่แค่นี้ในส่วนนี้คือควรเข้ามาทำมากๆนะครับผมถ้าอยากให้พลังเพิ่มส่วนนี้ควรเข้ามาทำมากแล้วสิ่งที่ผมแปลกใจอีกหนึ่งอย่างนะครับผมก็คือค่าความสนิทของโปเกมอนของทีมเขา ทำไม ถึงไม่ตัน เพราะว่าปกติถ้าใส่ฟาร์มไว้อะยังไงก็ต้องตันเว้ยนะครับแล้วเขาไปปลดไว้ตั้งสี่ช่องนะครับแล้วเอาตัวหลักใส่ไปแต่แปลกใจว่าเฮ้ยป่านนี้เวลเก้าสิบแล้วทำไมถึงไม่ตันอันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันนะนะครับผมก็ไม่ใช่เจ้าของ ไอ ดี เนะก็ไม่รู้ทั้งหมดหรอกนะครับแต่ว่า ให้ดูเนี่ยเขาปลดไว้ถึงสี่ช่องนะครับผมแต่ว่าแปลกใจมากค่าความสนิทไม่ตันเพราะว่าอย่าง ไอ ดี เอ็น โซ ยกตัวอย่างเลยนะผมเนี่ยปลดไว้แค่สองช่องแล้วตัวที่ผมใส่ไปสองตัวค่าความสนิทก็คือจะเต็มตลอดไม่ว่าจะเลื่อนไปเลเวลเท่าไหร่เท่าไหร่มันก็จะเต็มตลอดนะครับผมแต่แปลกใจมากที่ ไอ ดี นี้ค่าความสนิทไม่เต็มอ่ะเดี๋ยวขอเช็คดูก่อนความสนิทแปดสิบสอง แปดสิบเอ็ด เจ็ดสิบหกอาจจะเอามาใส่ให้โปเกมอนพวกนี้เพราะว่าความสนิทมาเจ็ดสิบบวกทุกตัวเลยดูดิ คิดว่าเจ้าของ ไอ ดี น่าจะเอาตัวพวกนี้เข้าไปใส่ในฟาร์มแทนโปเกมอนตัวหลักเลยเข้าสนิทไม่เต็มนะครับส่วนอื่นผมจะไม่แนะนำอะไรเพราะว่าผมคิดว่าเจ้าของ ไอ ดี รู้อยู่แล้วนะครับผมการใส่ dig skill เนี่ยเขาใส่ดีนะ dig skill ใส่ดี นะครับผมคือยังมีบางช่องที่ต้องแก้แต่ว่าใส่ดีแล้วนะครับผมค่าบวกยี่สิบแปด ยี่สิบหก ยี่สิบห้านะครับผมถามว่าเยอะไหมผมคิดว่าน่าจะ ได้มากกว่านี้สำหรับสามตัวหลักอ่ะเช็คเลย ยี่สิบห้า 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 ยี่สิบโอ้โหคือเขาอัพหลายตัวมากนะครับผมถ้าเน้นแค่ตัวหลักอ่ะป่านนี้พลังเพิ่มขึ้นเยอะกว่านี้ไปแล้วผมมองว่า น่าจะไม่ได้อยู่แค่ หก ล้าน ผมคิดว่าอาจจะไปยัน แปด ล้านได้เลย ถ้าปลดค่าความสนิท แล้วก็กดใบแม็กให้ตัวหลัก แล้วก็เอาค่าบวกเนี่ยไอ้ตรงการฝึกตรงเนี้ยเอามาบวกแค่ตัวหลัก สาม ตัว ย้ำนะว่าอาจจะไปถึง แปด ล้านได้เลยนะครับผม แต่ในส่วนอื่นผมจะไม่พูดถึงนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าเจ้าของไอดีรู้อยู่แล้วนะครับว่าควรทำอะไรยังไงนะครับ ถ้าอยากให้พลังเพิ่มนะครับผมควรขยันเล่น relic มาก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 เลยนะครับ มันจะทำให้พลังเพิ่มขึ้นเยอะจริง เน้นอัพให้ตัวหลักหลังจากนี้ไม่ต้องไปอัพให้ตัวอื่นแล้วนะครับ เพราะว่าตัวหลักสำคัญกว่านะครับผม ถ้าของเหลือเมื่อไหร่ค่อยอัพให้ตัวอื่นนะครับผม คือก็เข้าใจนะครับว่าอยากจะให้พลังมันเฉลี่ยเฉลี่ยกันเวลาเอามาลงด่านอะไรแบบเนี้ยนะครับ แบบเนี้ยแล้วก็แบบเนี้ยนะครับ พลังมันจะได้แบบไม่หนีห่างกันมากอย่างเงี้ยเข้าใจได้แต่ว่า ทีมหลักเราจะพลังน้อยนะครับ ผมเชื่อว่าป่านเนี้ยต้องมีสักตัวหนึ่งที่ สี่สิบอ่ะ ถ้าไม่ไปอัพให้ตัวอื่นอ่ะ เออ นะครับ อันนี้คือแค่คาดเดานะ ทุกอย่างคือความจำเป็นทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงดูหรือการอัพ status โปเกมอนโดยตรงนะครับผม เน้นไปที่สามตัวหลักก่อนของเหลือค่อยไปอัพให้ตัวที่เหลือนะครับผมนะฮะ ตามนี้เลยนะครับ บ๊ายบาย